ไถแหกมีทั้งแอกผาดข้อผาดข้อคุ้ยเสือกของไถของเพื่อยกล้วยแห้งถือกินแข็งเพื่อยหักใหม่ไถลวดไว้หลายวันพาดใหญ่ไปทั่วไฮวานเขาใส่ในตมพระบรมตกแต่งหากออกแดงเป็นใบพร้อมกันไปโลกออกหาตอกมาคิวติดไปริวไปเสียเขาจึงเอาตั้งไว้ซุ่มนุ่มกันเดียนอาดคาดแล้วจึงเอากามาดำปักใส่ถงใส่ผงก็จึงได้หลายต้นดำหันกลหันหลังไปมาตามภาษาไทยหน้าและไทยนอกดำขอกและดำกลางดำเหมือนนางเจ้าจึงได้หลายต้น หลายมือพ้นเจ้าจึงบนใบวีเขียวกะจีห่วงเงาลมพัดเจ้าอยู่ไปมาผ้าละกาหมูเด็กน้อยไปค่อยเป่าทุกเช้าและเย็น ฝูงนกเต็นนกจิบนกจาบจะได้คาบไปกินในดินในดินและในน้ำกำนอกและตอนกลาง ฝูงของพานจะได้มาไกลหอดมือใดพอประมาณเจ้าจึงม่านทองแก่เขาจึงแผ่ออกเป็นห่วงถึงเดือนสิบสองเจ้าจึงเหลืองโกกเหี่ยวเขาจึงเกี่ยวเจ้าสู่ขั้นหน้าสองสามวันเขาก็กู้เจ้าแล้วขั้นเหลาแก้วเขาก็หาบเจ้าไป รวมในล้านเหมือนดังของหาดหอดมืออาจสันดีค้อนสันเขาก็ซี่ค้อนตีเขาก็พาดเขาก็เอาตั้งไว้ดูสะพาดเหลือหลายบางของเอาคุ้ยมาเหยียบยำยำแล้วเป็นผงธุลีกีกวยเวียนเบื้องซ้ายซี่วาเวียนเบื้องขวาซี่ซ้ายมือซ้ายถือเสือกคุ้ยมือขวาถือขอตีต่อและตีต่อยตีคอยและตีแห้งตีปักปักตีแปดแปดมีแหลกแล้วจึงเอาคุ้ยออกเขาจึงเอาหนามคล้องและหนามไผ่มากวดเครื่องมุนนั้นเสียแล้วจึงบอกให้เมียแก่นแก้วให้เฝ้าแลนไปหา เราดองยาหาวงศาถึงญาติพี่น้องเอาใส่กองกองขึ้นเป็นกองแล้วจึงปองศิลาเมียงหมากมีทั้งตองกล้วยอ่อนและตองเขียวยอดคูนเกี้ยวอันงามกองกระจรจันผูหอมงามตามภาษาของเจ้าโลกมีทั้งต้มไก่โอกบริควรสาตุมควรปอดูอาจขอดีพาดขั้นเหลาปลายแหลมยาวซาบลาบมีเสือผ้าอาจเขาดีมีทั้งท่องเทียนสีติดไตมีทั้งฝ่ายอ่อนไหวมุ่งคุณมีทั้งบุลาสีตั้งไว้อยู่สวยรวยกี่ควยเหลือตาแล้วนางงัวปักไว้สีแก่เหล่าและงามดูอาจเขาจึงอาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานั่งทูดคุณขวนสีสีมือนี่แม่นมือมันให้เจ้ามันเหมือนดังหินผาแอนให้เจ้ามันเหมือนดังแผ่นเขาวงพระจันทร์ให้เจ้ามันเหมือนเขาสั้นไกลลาดให้เจ้ามันเหมือนดังอากาศและตะวัน ว่ามา เยอะกวนเอ้ ย ต้นข้าวเจ้าและข้าวเหนียวต้นเขียวเขียวและข้าวกำก่อยมาสมือนี้วันนี้ต้นตำตำแม่นเขาบักเขือก่อยมาสมือนี้วันนี้ห่วงเพื่อเพื่อเนี่ยมันเขาพองแอวใส่แก้วมันเขาแขวงู ซาผู้พร้อมเหนียวดีห่วงฮีฮีนะมันเขาหวดน้อยห่วงเย้าซอยนะมันเขาขี้กล้วยเม็ดสวยรวยนะมันเขาห่วงสร้างเม็ดโค้งทางนะมันเขาลวดเทียนไหลเวียนนะมันเขาบักเกียมเขาจึงแบ่งให้มูไทยไก่ก่อยมาสมุนีวันนี้เอาแต่เขากระเซอห่วงดุยอุ้ยดุยนะมันเขาข้อแดงเม็ดแดงนะมันเขาเลือดแหกเม็ดแลบนั่นเขาเมียงเป็ดเม็ดตีนะมันเขามากอกเม็ดนอนั่นเขามันหนมันเขาปาดกระพาดพร้อมนะมันเขาบักโพ หอมพะโลนั่นเขาห่วงสร้างสุกเต็มให้ก่อยมาสมุนีวันนี้ ว่ามา เยอะกวนเอ้ยให้เจ้ามาจากปากมังโตคอไล่ให้เจ้ามาจากปากคุ้ยโตเขาจ้องให้เจ้ามาจากปากสร้างใหญ่โตงามง ให้เจ้ามาจากปากองและกระต่ายให้เจ้ามาจากปากสร้างใหญ่โตงาตันให้เจ้ามาจากปากหมูสันและปูคาบให้เจ้ามาจากปากนกจิบนกจาบคาบเจ้าบินบนให้เจ้ามาจากปากนกเขาเขียวคาบเจ้าแบบจับอยู่ไปพุ่มก่อยมาสมุนีวันนี้ให้เจ้ามาเต็มเมียและเต็มเราให้เจ้ามาอยู่สวัสดีกินสักปีกินสิบปีอย่าได้บกจกสิบปีอย่าได้ลง ว่ามาเยอะกวนเอ้ย ให้เจ้ามาจากปากมังโตคอแดงให้เจ้ามาจากปากแมงแข้งโตปีกพากระตาขาดกระบุงแดงขั้นเหลาหักข้าบาเจ้าอย่าได้ตกใจเด้อนางเด้อต้นอ้อยลำทอขาก็ได้มานี่แล้วอ้อยตาป่าลำทอแข้งก็ได้มานี่แล้วต้นเขาแบงใส่ผ้าขวนก็ได้มานี่แล้วมีทั้งผู้พันและหมากอ่อนกระจอนจันปูหอมงามตามภาษาของเจ้าโลกมีทั้งต้มไก่โอกโตทอนกยูงมีทั้งไก่โตเมียโตทอหานฟ้ามีทั้งเผือกหัวสั้นมีทั้งมันหัวจองพวกพี่น้องแวดหลายผู้กายายมวนมากว่ามา เยอะกวนเอ้ยให้เจ้ามาอยู่เล่าแทนสนอนเที่ยง เจ๊กอึ้งสื่อเจ้าอย่าได้แซวแก้วอึ้งสื่อเจ้าอย่าได้ตื่นเด็กน้อยลื่นตักเจ้าไปขายเจ้าก็อย่าได้เกียดหยังว่าเบียดเจ้าอย่าได้โมโห คนมาพาโลไปเจ้าไปแลกเราเจ้าก็จะได้ทวงให้เจ้าห่วงมูโลกาเลี้ยงสัตว์สาหลายซ้ำเจ้าจงนำนำศาสนา ให้ทำมาเฮืองหงแกงเป็นไตแดงตื่นตามไฟ ให้สัตว์ดำเนินไปตามซอประกอบด้วยจติลธรรมตามคำสอนของพระบาทเลี้ยงหมูอาจสังฆคุณในคำจุนมูลมูโลกบริโภคให้เจ้าอยู่สวัสดีเพิ่นตับไปตำเจ้าอย่าได้หักเพิ่นตักลั่นเจ้าอย่าได้เพิ่นพงเพนเทใส่กระดงเจ้าอย่าได้บินหนีให้เจ้าตึกกันมาเหมือนนางพันหาดให้เจ้ากวาดกันมาฟันก้าวสาวหนุ่มให้เจ้าตุ่มกันมาฝันตุ่มเงินเหรียญเม็ดหนึ่งตักไปท่านทุกคำเศร้าเหลือหลายเม็ดหนึ่งตักไปซื้อกล้วยตัวเขาจองเม็ดหนึ่งตักไปซื้อของเก่ากำ เม็ดหนึ่งไปตักไปซื้อข้ามเก้าหมื่นเม็ดหนึ่งตักไปซื้อเขาให้ได้เขามาเมียเม็ดหนึ่งตักไปโฮมเมียให้เมียได้นั่งขายเขาเม็ดหนึ่งตักไปผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าได้เล่าขายของ ว่ามาเยอะควรเอ้ย เพิ่นเทใส่กระดงเจ้าอย่าได้ไปหนีเพิ่นตักไปสีเจ้าอย่าได้ตื่นเต้นข้าวเหนียวให้มาอยู่เราข้าวเจ้าให้มาอยู่เงียคำเพิ่นตักไปตำเจ้าก็อย่าได้ปล่อยหน่อยยำมีเพื่องเจ้าก็อย่าได้เครื่อง ผูงหมูเขาเอาไปแลกสีเสียดและปูนผู้แลกปลาทูและเสือผ้าเจ้าก็อย่าได้เครื่องผูงหมูเศร้าเมืองเกณฑ์เก็บเจ้าเขาสางหลวงไปซอยซาเจ้าก็จะได้ห่วงเจ้าของห่วงน้ำหวยเบอร์คนสะเพอเจ้าไปขายเหรียญเจ้าก็จะได้ฮอนให้เจ้าเต็มดีดังเก่าอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างสัพพการนั่งสิเต็มดีดังเก่าอมวะมุมามุนมาสิทธิพระพรบวรนันวิเศษฝ่ายแก้วเกิดมุ่งพุ่นผุนลงมาตกแต่งหัวกิ้วแกงกงหลาผัดออกมาเป็นหลอดถอดออกมาเป็นปุยถุยออกมาเป็นเส้นแต่ละเส้นละยี เส้นใส่ แกะตองไขแสงฝ่ายกำแพงลมเลิศฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปันลงมาตามรอบขอบแล้วสิผูกแขนเจ้าแม่โพโสก ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยควรจะไปหมู่น้ำสาใหญ่กินปลาควรจะไปอยู่หน้าทงลงกินเขาควรจะไปอยู่เล่าดองหมูผีตายบ่อยมาสมุนีวันนี้มาเขากิ้งจะได้เหม็นสาบมาเขาคาบจะได้เหม็นปุ๋ยควรตับให้จะมาอยู่ตับแดงรอบควรปอดให้จะมาอยู่ปอดแดงใส ให้จะมาอยู่หัวใจอย่าได้เศร้า มาหอดกลางให้เจ้าอย่าต้นปลาคา มาหอดกลางหน้าเจ้าอย่าตนก่อเขากันเอาไม่เจ้าอย่าสุกหัวนอนให้เจ้ามาอยู่เฮือนบุญแปนยาแผกมุ่งนาให้เจ้ามาอยู่เฮือนบุญแปนยาข้ามุ่งทีก่อนต่อไปเจ้าจึงไปกิ้งไฟปัวเจ้าจึงปัวลูกแต่ป่ามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านเจ้าอีข้าให้จะนอนที่แก้นกิ่งแดงคงเป็นยอดเจ้าอย่านี้เยอะกระหอกโคงเป็นเขาเจ้าอย่านี้เยอะมากก็เล่าคงหงต้นเจ้าอย่านี้เยอะขวนเกตเก่าให้มาใส่กระจงคำให้เจ้านำลงมาเหลี่ยมลาขวนปากให้เจ้ามาสาผัดทองสร้อยทีสีทอขวนคอให้เจ้ามาอยู่ข้อแก้วมาแล้ว ตกอยู่สวัสดียัตโรธรรมาวาทันตีอายุวโนสุขังพระรังสาธุสาธุสาธุอ่ะเบิ่งทางไกลมันเด้อวะ
ลบ ข้างไกลกับมันสั้นทีวีมันก็ปีนี้มันสิบ่ดีเลย